ไปไหนพี่เรา
ไปพัทยาครับ
โอ้โห รู้อยู่แล้วหำไหมอ่ะ พี่อันสบายมาก
พี่อ่านชิว
วันนี้เราจะไปดูพลุ พัทยาครับ ฝนตกแล้วถึงขอนแก่นแล้ว พี่อันพี่ลงฮอดขอนแก่นร้านอะไรพี่
ที่ขอนแก่น ไม่ต้องถามนะครับอยู่จังหวัดอะไร
เอ้ย เจ้ามาบ่อยบ่อยเนี่ยเจ้ามาดูนบ่
สอง
ครั้งที่สองพี่อันเนี่ย5 รอบแล้วเจ้า มาพร้อมฝนวันนี้ พี่ลงหิวมากวันนี้ ยางไปสร้างกอนหมูเลยเจ้า
เอาเหมือนกันหมดเลยไหม
เมนูประจำเจ้าเลยใช่ไหมพี่อันเนี่ย
ไม่ คนนี้
เอาของพี่ลง โอ้ กะถึงพัทยากี่โมงเนี่ยพี่
ก็เรื่อยๆ
แห่เรื่อยๆนะบิดมานี่80เองไงอ่ะ
80เอง
โอ้โห
ไม่มีอยู่จริง
เฮ้ย80จริงพี่ผมอ่ะเข็มไม้ผมอยู่90
ไม่มีอยู่จริง
พวกเจ้านี่ก็น่าจะประมาณ85ไหมไม่เกินนี้หรอก แต่รู้สึกจะถึงขอนแก่นไวเนี่ย
มาทางลัด
พี่อันโซยแล้ว พี่ลงก็อีกคำหนึ่ง
ไอ้อันมันกินขนมปังมาก่อนแล้วเนี่ย
เอาเหรอโอ้เอาเปรียบกันนี่หว่า อ่ะไป280พี่
280
แล้วพี่เติมเท่าไหร่อ่ะ
460
ฮะบ้าโต เจ้ากินหรือสูบเนี่ย โอ้โห
มาจากอุดรมาถึงนี่ใช้12 ลิตร
โอ้โหโหดมาก
จริงอ่ะ
เจ้าเราโหดจริงๆเปลี่ยนไปครับขับเบนซี่คือเก่าเลยประหยัดน้ำมันกว่ากัน
ที่กินหลายแท้
เปลี่ยน
ขับกันเร็วด้วย
ตากันหลายเติบ
อ่านบอกว่าขับกันเร็ว
ขับกันเร็วที่ไหนพี่ผมขับแค่80เอง80พี่
ต่อบลูทูธใช่ไหม ต่อจะต่อบลูทูธคุยไหมเนี่ย
ต่อพี่ต่อ
ต่อใช่ไหม
ตอนนี้มาเจอพี่กีแล้วที่โคราช โอ้ นี่
โคราชนี่ขาแรงเยอะมาก
โคราช
ที่ก็ยัง ไป อ๋อ
เป็นไงพี่ลงแหม
ขับเหมือนโกรธใครมา
ใช่
ฮะ
โอ้ย 90 90 90พี่
ใครนำหน้าขับเหมือนโกรธ 90ไม่มีอยู่จริง ปวดฉี่ก่อน
มาเจอหมวกใบแรก โอ้ยังสวยเหมือนเดิม เป็นหมวกที่ใช้ดีมาก ยังสวยเหมือนเดิม ยังหล่ออยู่เหมือนเดิมเท่ด้วย ยิ่งติดสติ๊กเกอร์เข้าไปยิ่งสวย คิดถึงอันนี้ใบที่สองผม ตอนนี้ยังใช้อยู่ ใบนั้น ใช้ไป100,000 กิโล ใบนี้ก็ใช้ไป100,000 กิโล เพราะว่ารถ NC วิ่งไป200,000 กิโลละ พี่ลงพี่กี่พามา อะไรเนี่ย
กาแฟ100 ไร่
กาแฟอินซี100 ไร่ใช่ไหมผมอ่านป้ายอ่ะ
กาแฟอินทรีย์
ใช่ โอ้เข้าใจผิดนึกว่ากาแฟอินซี1,000 ไร่โอ้ไม่ใช่100 ไร่
เพิ่ม10 เท่าไปเลยวะ
เพิ่มให้ตั้งเยอะเลย เป็นร้อยไร่
100 ไร่ เอ้าเราเพิ่งซัดไปไม่ใช่เหรอพี่กาแฟเรา
ใช่ใช่
อ๋อชิมสักหน่อย
แต่ไม่เป็นไรชิมหน่อยเดี๋ยวเจ้าภาพจะเสียใจ
ใช่ พี่กีอุตส่าห์มาต้อนรับอันนี้อะไรไม่รู้
รีบตัดสินใจกิน
บอล อันนี้น่าจะเป็น
ไอ้อันมันคิดถูก
แบ็กเมจิกหรือเปล่า
เฮ้ยผมมีต้นอยู่บ้าน ไอ้อันมันรู้เหมือนรู้ทางแล้วเว้ย
เพิ่มน้ำตาลพี่
เพิ่มน้ำตาลไอ้อันบอกต้องเพิ่มน้ำตาลเลยความดันมันต่ำ
ความดันต่ำ
อืม เลิกกินยาความดันแล้วเช้านี้ผมไม่กินเลย
เออ กินวันเว้นวันก็ได้อัน
ใช่ใช่
นี่
ใช่
อันนี้ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว
มันมีมะนาว
โอ้ขอบคุณด้วยกี
ต้องสั่ง
ขอบคุณมากครับพี่กีวันนี้
โอ้ย นึกว่าใบบัวบก
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญครับ
เจ้าภาพจงเจริญ
เจ้าที่เลี้ยงครับ
แต่มันช้าโต
นี่อันนี้ของกี
ตัวสร้างอย่าง
อ๋อเดี๋ยวดู
หน่อย
<coughs>
ลูกเจ้าอยู่ไหนเนี่ยฮะ เลี้ยงลูกอยู่ใช่ไหม
ชนไม่มีไว้มีนิดหน่อย
ชื่ออะไรครับ
มีปะปาย
ไม่ขออย่ามีแดดกูพอใจ
มีปะปาย
ชื่ออะไร
ถ้าไม่มีแดดก็โอเค ถ้ามีแดดแล้วโอ้โห เนาะ มันจะหลับ
อยู่โคราชหนาวบ
มีฝนยังก่ระตุ้นให้
นา
ซึ่งจะได้เยอะกว่าเราเยอะก็ได้เป็นหมื่นอ่ะเป็นหมื่นสองหมื่นอ่ะ
ใช่ไหม
อย่างน้อยอ่ะ
แต่ที่อื่นนี่เริ่มมาละที่จะเสียกันอ่ะ
อ่า
ไม่เพราะตอนนี้เราอายุ60แล้วเราต้อง
วาง
เอ้า
วางแผนอนาคต
เฮ้ย
หอดวังน้ำเขียวแดดจ้าทันที ฝนไม่ตกอากาศดี แวะปตท.วังน้ำเขียวโอ้โหพี่พันธ์ ยานเป็นไงบ้างครับ
อ่ะ
โอเค
โอเค
โอ้โหตอนนี้หิวข้าวสุดๆ
หาที่กินข้าว มื้อเที่ยง
แวะกินข้าววังน้ำเขียว
นั่นไฟมาแล้ว
โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวดูน่ากินน่าจะเพิ่มอีกสักชามไหมพี่
กินหน่อยเถอะ
พี่ลง
ครับผม
ผู้ใดเป็นคนจุดประกายทิพย์เนี่ย
ค่อยเอง
เอ้ย
ค่อยต้องมา
เมื่อกี้รู้เปล่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าพี่
สัมมนา
เปียกยันไข่เมื่อกี้โอ้โหเม็ดบักนี่เขานิ้วโป้ยอะ
ได้ ออกสื่อไม่ได้
เอาเหรอเออไม่ได้เอาได้พี่เขาไม่รู้จักหรอก โอ้โหถนนนี่ลื่นมาก อุตส่าห์เปลี่ยนยางใหม่มาเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่อยากพูดถึงยี่ห้อเดี๋ยวอายเขา
ก็ทนใช้ไปก่อนให้มัน
ใช่
ดอกมันถึงสะพานยางแล้วค่อยเปลี่ยน
หากข่อยลงข้างห้างเจ้ามาช่วยยกรถขึ้นน้ำเด้อ
ไอ้ยกไม่ยากดอกก็เจ้าก็ขับซ่าๆแน่
เออซ้ายไหนก็ซ้ายอยู่แล้วอี90เองเมื่อกี้อะ
ช้าจังไหนช้าคือข่อยตามบ่ทัน
หลบหลีกไว้ ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่กระบิน
กระบินแล้วอีก
พี่อันเขาจะมาเยี่ยม
เยี่ยมคนรู้จักนิดนึง
อะไรนะเยี่ยม คนรู้จัก
เราจะถึงนู่นกี่โมงแล้วเราดูแล้ว
ผมว่าค่ำ
ค่ำเนาะ
ครับ
แต่ดูวันนี้เราจะได้เห็นพลุไหมเนี่ยลองดูเนาะ
ลองดูถ้ามันเหนื่อยก็นอน
ถ้าไม่เห็นพลุนี่ไม่ได้เนี่ยพี่เที่ยวนี้มาต้องเห็นพลุอ่ะ
ที่โรงแรมจะมองเห็นไหม
น่าจะเห็นอยู่เห็นนิดๆพี่
ไม่น่าจะเห็น แต่อาจจะเห็นไกล
แต่เราต้องอยู่ดาดฟ้าไงเอาตามนั้นตอนนี้กี่โมงบ่าย 2:30แล้วกัน
จะบ่าย 3แล้ว ค่ำ
อ๋อค่ำ แต่สภาพอากาศตอนนี้คือฟ้าแจ่ม แต่อากาศร้อนหน่อยๆนึง จอดรอพี่ลงรถติดมาก รถเยอะจริง โอ้โหพี่อันนี้สายจวดนี่อะ สายจวดพระเจ้า
ใช่
โอ้โห พี่ลงยังไม่มารอพี่ลงก่อน
ช้าจัง
สงสัยอีกไกลเติบ
ขับช้าแล้วจะหลับ
ไม่รู้ถึงไหนแล้วเนี่ยพี่ รู้จักไหม
ไม่รู้
โอ้ โหเฮ้ยไม่ใช่โกโปเหลืออีก11สัตหีบเหลืออีก98
ไม่ต่อมันยาวมันตกยาวใช่ไหม
ใช่ฝนตกยาวครับพี่
เดี๋ยวดูเรดาร์ก่อน
มาถึงโรงแรมที่พักแล้ว
ขอเอาช่องนี้ก็ได้
นั้นจอดตรงนี้นะพี่ลงนะ
เอาหน้าออกก่อนหรือจะเอาเฉียง
เอาหน้าออกเอาหน้าออก
เอาหน้าออกสิพี่
เอาหน้าออกอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ใช่ไหม
เอาหน้าออกเลยเดี๋ยวจะจัดให้
<laughs>
เป็นไงพี่อัน เหนื่อยไหมเนี่ย
โอเคโอเคถูกใจ
โอ้โห ขอบคุณมากครับพี่ลง
โค้ดเลยให้เขาทำคูปองให้ใบหนึ่ง
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องเขาบอกพรุ่งนี้โอ้พรุ่งนี้มันยุ่งยาก
น่าจะวิวติดทะเลนะพี่เนาะ วิวจะได้แจ่มๆ1012นี่ไง1012โอเค กดเปิดไฟเลยพี่ โอเค ห้องใหญ่ กว้างขวาง ไฟ
ติดไหม
พี่ฮัน รบกวนหน่อยเปิดม่านให้เบิ่งไง โทษทีพี่ ขออนุญาตใช้หนึ่งนาทีโอ้ยอย่างงามเลย เสียดายไม่ติดทะเลเจ้า
ติดไหม
ไม่ติด
โอ้เสียดาย
มองแต่พอมองเห็น บอกว่าเขาไปอยู่แล้วบอก พี่ลง
รถติดมาก
รถติดที่ไหนพี่
พัทยา
รถเคลื่อนตัวช้า
อ๋อ
รถติดกันไม่ได้
มันก็ยังพอไปได้
เล่นมุก
200นะครับ200 3คน
200
เอารถมาขอให้เป็นมอเตอร์ไซค์มันไปจอดไว้
เดินลงไปที่ พัทยา เพื่อจะไปดูพลุ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 16 นาทีเริ่มจุดพลุประมาณทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งใช่ไหมฮัท
ยูทูบเบอร์เหรอ
ทุ่มครึ่งเหรอ
ทุ่มครึ่ง
อ๋อ
แต่เวลาคนไทยไม่แน่ไม่นอน
โอ้โห
มีแต่บวก
เรามากับเจ้าถิ่นครับ
ไม่มีลบ
วันนี้เจ้าถิ่นบอกว่ากินอะไรจัดไปให้เต็ม เดี๋ยวเจ้าถิ่นจะเลี้ยงเอง
เข้ามา
แต่เราไม่รู้จักพี่
นั่งหอบอยู่ตอนเนี้ยโอ้โหเดินมาอะไรเนี่ยพี่วันเนี้ย5 โลแล้ว
วัดกิโลไหม
ไม่ได้วัด แต่ทดสอบแล้วน่าจะประมาณ5 กิโล
ไม่ก็จับไปตรงนั้นไม่ได้เหรอจับที่เดินมาน่ะ ใช่
มันก็5 กิโลพอดีไงพี่2 กิโลอ่ะ
ไอ้นะไอ้น้ำพุแล้วใช่ไหม
ใช่เออ
น่าจะมีร้านขายน้ำหน่อย
แสงกำลังจะตกแล้วนั่งเบิ่งพระอาทิตย์ ที่ลง ข้างขวาเพียน เฮ้ย มุมนี้ก็สวยไปอีกแบบนี้
ตรงนี้สวย
เออเนี่ยสวย
แต่ให้ ตรงพัทยาน้ำทะเลสวยมันออกสีเขียวๆฟ้าๆที่เนี่ยสู้ไม่ได้
อ๋อ แต่ตอนนั้นดูนะ
พี่ลง หาดจอมเทียน ยัน หาดจอมเทียนมันบ่เนี่ย
น่าจะใช่
โอ้ยโบแมนสังไงเนาะ ตัวหนังสือเป็นไง
โอ้แต่กำลังจะสร้างเหมือนแบบเป็นล็อบบี้ก่อนนะ
อันอะไรลิ้นจี่
ล็อบบี้เดียว
หรือ ลิ้นจี
อัน
น่าจะลิ้นจี อันนี้ของผมน้ำผึ้งมะนาว
เนี่ยอันนี้ลิ้นจี่
เอาลูกนาวอันนี้ผม
เออลิ้นจี อันนี้ของพี่อาร์ส พี่อันเจ้ามาจากรอบเราลั่นเนี่ย
มาครั้งนี้ครั้งที่ห้าแล้ว
โอ้โห มาแบบบสวนเลยพี่ลง ร้านเจ้าไปจากรอบแล้ว
ครับผม
รอบเดียว
อะไรนะ
มากี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้มาจนนับว่าได้ หมดส่วนผมเลยเนาะเจ้าเนี่ย ร้านนี้ร้านนี้
ตอนนั้นรอต่อยังไม่เกิดมั้ง
โอ้ย
มาตอนมหาลัย
ใช่ละ ต้องขอบคุณพี่อาร์ตมากๆครับพามาร้านนี้
ขอบคุณมากครับ จากนี้เหรอ
จากนี้5 กิโล ไปถึงภูเปนอ่ะ
อ๋อปูเป็นสุดชายหาด
อากาศดีแล้วพี่อาร์ต พี่อาร์ต เป็นไง
อันนี้มันไม่มีทางลงหาดเป็นแบบนี้เหรอ
เห็นไหมทรายมันหัก
หาดจอมเทียนผมทรายเสร็จแล้วพี่ลง ผมว่า100 เมตรได้เนี่ยว่า
ทีนี้มันจะได้เป็นที่เล่น
ที่นอนข้างหลังมันไม่มีห้องพักเลยเหรอ?